สต็อป เบิ่งได้เห็นถือกระสอบแน่น้อยหนึ่งบ่ได้ กำลังหุบเฟืองซุมเจ้าเนาะ สิไปถมดอกกระเจียว ไปใส่ข้างมันบ่ให้หญ้าขึ้น ตอนนี้อีแม่กำลังเอาฝุ่นไปใส่ก่อนแล้ว สบายดีเด้อ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลง มื้อแลงงัวเข้าหลักเข้าคอก โนโน่ โน่ เข้าไปก่อนเด้ มันเห็นอันแก่กระสอบออกมาหั่นแล้วมันนำมาเด้ มันคิดว่าเฮาสิเอาหญ้าเอาหางกล้าให้กิน มันเคยได้กินบ่เนี่ย แต่ว่างัวมีแต่ตัวตุ้ยๆ อยู่ใด กะว่าพีอยู่ได้นี่เนาะ ไป ไปพู้ ไปพู้ ไป หูหู ตัวนี้มันเป็นผู้บ่าวแล้ว
อ๋อ เป็นสมัครเอาของมันโน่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 
ไป
ยังก็ซื่อมันนะ
ซื่อโน่เฮ้ย
แม่นบ่ อันเดียวนี่นะ
เออ ซื่อโตโน่
เออ แม่นแล้ว
เอาเฟืองไปห้ากระสอบ ฮ้อนเด้ซุมเจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกว่าเลยแหละ
งัวบ่ เอียงงัวออกบ่
เออ บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเว็นกำลังสิตกดินเลยเด้นี่ 5 โมงเด้ ตะเว็นยังอยู่สูงสูง เฮาเปลี่ยนกันเนาะ เออ เฮ็ดอันนั้นแหละลูก เฮาสิสอนให้น้องเฮาเฮ็ด เฮ็ดนำกันเด้สิได้เป็นเนาะ
แล้วคันใบมันน่ะก็ลูกขึ้นอยู่เทิงเฟืองเลย
ซอยๆ กัน นั่นแหละลูก
ซอยกัน ซอยกันเฮ็ด นี่แหละเขาเอิ้นว่าสามัคคี แม่ใหญ่เป็นผู้เสียหญ้าให้ลูกหลานก็พากันเฮ็ด บัดนี้ใส่ฝุ่น คูนดินมัน
แม่เฒ่าไป
ใส่น้อยบ่
แม่น พอ <coughs> อีแม่เฒ่าคือผู้นำ
เฮ็ดหยังก็เมื่อยอันนั้น
นำหญ้าออกจากต้นไม้ ก็มาสานต่อให้ลาวสั่น ลาวก็ปล่อยคออีกเด้นี่ <laughs> ลาวจ่ม ลาวจ่ม ลาวก็บ่ได้ปล่อย อีแม่เฒ่าปล่อยบ่เป็น เออ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาลาวมาตรวจงาน
เออ ลาวสิมาหาหมากถั่วดิน ลาวสิมาหาขุดอีกแถวนี้เลยบาดนี้
โอ้ ลาวบ่มาดอกหมากถั่วดิน อีแม่บ่ให้ลาวเสียหญ้า ย้านไก่สะ นี่เด้ เออ ใส่กลางๆ อะ บ่เอาหนาปานใดก็ได้ แต่ว่ามันสิเปลืองเฟืองเฮา เฮาขี้คร้านไปเอาอันนั้นมาอีก บ่อยากยัด เออ ใจนะหันละมาเลย โอเค นั่นแหละ
ว่าเป็นตาบ่พออีหลีเอ้ย
โอ้ บ่พอก็เอามา เบิดคอกกูก็เอาคอกมึง เอาตัวงัวบ่กินมันไก่ซะออกหั้นเด้ ตัวงัวกินก็ว่าให้งัว
หันแหละ เยี่ยม ปีหน้าผู้บ่แม่นมันจั่งสิเป็นดอกนะ
ปีหน้าพู้นแหละ ปีนี้มันก็งามจังซื่อ
เพราะว่าปีนี้เฮาห่างกันเน็บเนาะ
น่ะมันยังงามส่ำนี่ละปีหน้านะโอ้ย
เฮาใส่ฝุ่นนี่มันคือสิงามกว่านี้อยู่ดอกเนาะ
หญ้าก็บ่มีสัก
ขนาดตั้งแต่ปลูกนี่บ่ทันได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง อันนี้มันหาก็สิเป็นเทื่อทำอิดเนาะ
หญ้าหุบมันก็ยังงาม
จักเป็นหยัง คือเป็นหวัดนี่แหละ
คือกันกับอ้อยแล้ว ว่าสิบ่ได้กิน
บัดเสียหญ้าแล้วพู้ อันนี้เด้ซะสิบ่เพียงแอวผู้บ่ใส่ฝุ่นแหละ
แห้งคัก
<laughs>
ให้มันเหงาสองสามดอก
ปู้ สวนดอกกระเจียว สวนอ้อย สวนถั่วดิน สามสวนเลยในนี่นะเนาะ
อยากก็ไว้มันบานแล้วก็
อ้อยสามสวน
งาม บานหุ่ง
เตรียมซื้อเด้อทุกคนเนาะ ซอนสีปิดดอกกระเจียวขายให้ เก็บดอกกระเจียว ปีนี้กำลังใส่ฝุ่นอยู่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ครัวเนาะ อยู่ในขั้นตอนที่แบบว่าดูแลไง
ขึ้นอยู่กับคนดูแล
อยู่ในตอนใส่ใจตอนนี้นะเนาะ
เฮ็ดหยังกะ คันบ่เบิ่งบ่แยงก็บ่ได้กิน
นี่แหละ มื้อหน้าเบากี้เราก็สิว่า โอ้ ผู้ใดมาเฮ็ดนี่
หิวข้าวแล้ว ว่าตายบ่ว่าคือห่าง
หดเขาทันใดค่ะ มันเน่าแม่ บ่อนแห้งๆนะ หัวมันเน่า
แม่ก็สวดเจิงคักปานยัง
ของคันมันบ่ได้ใหญ่ปานใด อีแม่เฒ่าเจือนลงจนเบิด สรุปก็คือบ่เป็นคันเลย เพราะว่าเราเสียหญ้านะ เราเสียรัดกันทั้งสองฟากเด้แม่ มันก็เลยทะลุ หนึ่ง สอง สาม ปัด สี่ ห้าคอง ผู้ตีคองยาวๆ นี่ข้อยนะเข้าใจว่ามีสามคองได้ ก็เลยหายอันนั้นมาหากระสอบ
อ๋อ คิดว่าสิพอหากระสอบ
ก็ว่ายัดแน่นๆ อยู่ได้ บ่ปกหนาปานใดก็ได้ บ่แน่เอาขึ้นในแถวข้างมันเลยเสียดาย
หนาก็ได้ หญ้าจังบ่ขึ้น
อันนี้
นั่นแหละ
มันปกหนาได้อยู่ หญ้าจังบ่ขึ้น
ซ้ำนี่ก็บ่ขึ้นแล้ว ยามมื้อเช้าเข้าป่า ยามมื้อแลงเข้าสวน มื้ออื่นเช้าจักสิไปทางใดอีกซุมเจ้า หาเห็ดเผาะบ่แม่
อ๋อ เห็นเห็ดเผาะอยู่
อยู่ไส
เก็บเห็ดปวกพู้นนะ
แต่ว่ามันบ่หลาย
หลายสิลำหัวใหญ่
โอ้ กะซ้ำเห็นนั่นแหละ ไผก็ได้หมู่หนึ่ง คนละหมู่หั่นแหละแม่ มันบ่เป็นตาอยากไปลำอีก
หาเฮ็ดพอเฮาว่าม่วน
มื้ออื่นว่าสิพาไปหาเห็ดเพาะเด้อทุกคน ไปหาเก็บเห็ดเพาะผายดีกว่า
จะสิไปทางใด
ไปทางห้วยแดงไปบ่ ไปเบิ่งทางอันน่ะอีแม่ในบ่อนเดินหน้าเขาเบาหนูหั้นนะ แล้วก็มา แล้วก็สิมาเบิ่งอยู่ห้วยว่า
ทางคือสิไกลเติบเนาะ
เอาแบบเหมาสิ แบบเหมา
เขาอยู่เขา อืม
หาบ่โดนปานใดดอก ก็ประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงนี่แหละ เพราะว่าฟ้าวมาเด้ ไปเบิดมื้อบ่ได้ อยู่ทางพุ้นบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกคน
ใส่ฮอดตะบ่อนแม่ใส่ฝุ่นเด้อน้อย บ่แม่นสิกายเด้อ เริ่มต้นใหม่
โอเค
บ่ได้ใส่ก็เริ่มปก
นั่นเด้อน้อย เพิ่นว่า
บรรลุได้ซะ
ว้าย กบรุบกบงอบ งามงามงาม
นี่หยัง
เอาอันเห็ดเฟืองมาถิ่มใส่บัดนี้แม่
อิหยัง
เห็ด
เสื้อมันนะ
เอาเห็ดเฟืองน่ะมาถิ่มใส่แล้วมันก็สิขึ้นไปเลยบ่จักข่อยว่า คลิปนี้ทุกคนสิเห็นน้องเหมยเฮ็ดจริงๆ จังๆ เลยเนาะ ปกติสิเป็นมือกล้อง <laughs> นอนนั่งก็ตื่น คิดว่าสินอนเพื่อมื้ออื่นเลยเด้อค่ะ
อยากบอกเป็นเด้อทู
เอาตายละ
มันเบิดยามมันแล้วเอื้อยเอ้ย มันเบิดยามมันแล้วนะ คันบ่เห็นอันนั้น
โอ้ สีขาวเด้
คันบ่เห็นบ่าวคำบอดลาวอยู่ลงคลิปหยังก็ลาวนอนอยู่เถียงสวรรค์นี่แหละเนาะ แต่ละมื้อที่ลาวเหี่ยไปลาวก็บ่ได้ไปไสดอก ทุกคน ลาวนอน <laughs> นอนจนหัวผึ่ง <laughs> ลุกขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็ฮอดยามกินอีกแล้ว
บ่แม่นว่าอยากนอนแล้วนอนเด้อพี่น้อง มันสมองมันบ่ไป แม่นมันอื้อคือ
อ๋อ สมองเบลอ
มันบ่ดำเนินการ
สมองมันอืด
บ่ทำงาน
สมองบ่ทำงาน
สมองกำลังอยากเสื่อมบ่จักเนาะ เว้าให้เราปล่อย
หลายโพดบ่วะ
สิหลายโพดนี่น้อยหญ้าจังบ่เกิดโอ้ย
พันน้ำผึ้งบ่ฮะ
เค
พันน้ำผึ้ง
เฮ้ย
แม่นมั้ง
ยาพันน้ำเถอะ
บ่จักน้ำดอก
ที่จริงแล้วเขาปลูกเห็ดขมจ้า
หาว่า
เห็ดไปคู่
เขาเห็นเป็นคู่เห็นตีในคลิปเขาให้เบิ่ง เอาพุ่นใส่เอาเพื่องโป๊ก
ก็คือมันหัก
ฮักอีแม่เฒ่าเหยียบเฮ้ย <laughs> เรามาเสียหญ้า
แล้วเสียหญ้า
เสียมเราฟาดไปเบิดมา
ปีหน้าเพิ่นแล้วจะได้กินนี่ก็งามเลยเด้ ตอนปลูกว่าสิบ่ได้กินได้มันแดด
ให้กำลังใจเหรอ หญ้าสิบ่ได้
ก็เห็ดตกคลองหลายโพด
เออคลองมันน่ะบ่ต้องเอาลงเด้อลูก
นะ
ขี้ขานฮบเครื่องไปแล้วฮบมานี่นะ
สีจืดกระจืดสบายดีด้วยพี่น้องเอ้ย
สีแบบนี้แล้ว สีความเป็นจริงนะ
มันจะแตกเนาะ
ซอยกันใส่มันคำเลยคิดว่ามื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกทุกคน
มันก็แตกลาย
บ่เป็นหยัง ของเฮานะมันเฮ็ดต่อมื้อใดก็ได้
จะไปหาเฮ็ดบุญ
มื้ออื่นสิไปหาเฮ็ด พอ
ทูนะ นาตโนผู้
ที่ไปกับไผ
กับอีแม่กับซะสึด
ถ้ามันอ่อนไปต่อไป
อ่อน
หางนายรวยจะรวยได้สะ
จักแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันบ่เกิดใหม่บ่
บ่ได้ไปเบิ่ง
จักว่าหลอกหลอนอยู่
ไป คนแห้งแม่มือแรงไปมืออื่นจะหาง่าย
บ่อันนั้นมันก็แตกเถอะคือกันแหละ
มันก็จะเบาะจะแบะ ใส่ขี้ฝุ่นกันใส่ยาฝนโอเคอยู่ ยามแห้งมึงเอ้ยปวกซะแตกเพิด
ใส่พุ่นมือแรงเดี๋ยวพ้นตกลงมาแล้ว อ้าวมะเขือก็มาปลูกไว้แทนได้เพื่อได้กิน มันก็เยอะปลูกเคย
ดินบักหลายๆ
เขือก็ใส่หายเด้อเขือ
อ้อไอ้หมองเก้ามันครบ3 ปีมันตายเบิดแล้ว
ตาด
ตายหายเอางัวกินมัน หมุนไปใส่ปุ๋ยเอาตะกี้งามก็ดอก
งัวปลาแพงเข้าตลอดไปแจ้งพี่นางให้เจ้าด้วย
เราเห็ดหัวเลยเช้าเขาแล้ว แล้วออมดัง
เข้าเกือบเบิดปี
งัวไปแล้วมาขาวเดือน
ไปแล้ว
งัวหนักไปแล้ว
ลามงัวใจแหลกก็
หัวอีแหล่แล้วมันหมุนเขาตั้งหัวมันนะ
เอออันนี้นี่เขามาหอกก็เหมือนมีแต่ห้อยงัว มันหิวเฮ้ย บไดเลี้ยง
ไปอยู่ดอกเขาดับหน้าแล้ว
เออมืออื่นเขาก็ไปเลี้ยงบไดเขาดอก
ใครแต่ อันนั้นใหญ่ ใครแต่อ้อยใหญ่เหรอ
ตอนเสียหยาว่าสิบไดเลี้ยผู้สิก็ได้อยู่
งามเลย
คันคั่วใส่ฝุ่นกับขิงหมูนี่แห้งใหญ่หดงาม
ก็ขี้หมูนั่นแหละจ้า
ลงทุนซื้อขี้หมูเฮ้ย ไปใส่ปุ๋ยอีก งามบัดนี้ โอ้ย เจ็บแอว
เอ้ยวันเดียว
เหยียบตายพอดี
ก็แล้วอีกค่อยขายอ่ะ
เห็นตีนเดียว
เขายังปลูกเป็นไร่เป็นไร่ไปตัว
แต่ว่าขยะแล้วเมื่อยเขาเลยจ้างคนงานอันเฮ็ดเอาเอง มันบ่รอด
มันเฮ็ดหลายอย่าง
เดี๋ยวเฮ็ดก็เบิ่งแน่จักอีหยังพุ้น เพิ่นสิเสียหญ้าได้ มันคือเริ่มบ่ได้เสีย
มักถั่วดินนะเขาก็เสียหญ้าได้ชู
หมอยมันเมื่อยเฮ้ย
เห็นบ่เขาปลูกแถวบ้านท่านอาจารย์เขาเสีย ดำนาแล้วแล้วเขาก็เสียหญ้า โอ้โห เบิดมื้อเบิดเว็น
ลกบ่ได้ เองไปลกแล้วหมากมันฟูเดี๋ยวนี้ หมากมันช้ำอันนี้
หญ้ามันเฒ่า
เอ็งเลยย่านไก่มาเฮ็ดทางเต็งให้ไก่ยังมาจอบเขี่ยกินอยู่นะ บ่เองบ่ลกก็ย่ามัน หมากมันฟูขึ้นแล้วมันขี้ดินออกน้ำหาก
ปลูกเจ้าปลูกปีหน้าก่อนไหม เฮาเสียเครื่องมาถม
เฮ็ดไปซ้ำๆ
โอ้ย ผู้ใช้พุ่นน่ะบ่ทันน้อยเอ้ย ไปเอาอีกก็ล่อหนึ่ง
เฮ็ดไป
เครื่องเฮาเบิดเฮาก็ย่าได้นี่
ซ้ำๆ เฮ็ดไปซ้ำๆตาย ก็บอกว่าอันนั้นเราเสียแล้วเนาะ เนี่ยพ่อที่มาอยู่บ้านเฮาที่เราเฮ็ดหอระฆังนั่น
นี่พ่อ นี่พ่อลาย เอาตายหรือบ่เฮ้ย
ตาย 3-4 มื้อเลย
เอาไปไปจิฮู้จัก
แม่นติ
แม่น
เว้น มึงเว้นที่ไอ้บอลโพดนั่นดิ
เฮาบ่ได้เห็น
เออ
จุนสีกินเป็ดกินไก่ขายยังบ่ได้จ้า นี่แหละจะเอาขี้งัวมาขั่วนี่นะ นี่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 
จับหมกปลาแดกคือเก่า
โอ้ย นี่เอาขี้งัวมาหมก
กะเฮ็ดนั่นเด้ ไปหาเฮ็ดมาให้
โอ้ย ว่าสิเฮ็ดห่อส้มเลยเนาะ ลืม
ชุบเฮ็ดเจียวบักนาวกินโลด บ่กี้เมื่อหรอบ่
กลัว
เมื่อไวแท้ เสียงรถว่ะ ปี๊บ สเตอร์เบิดแน่ๆ
โอ้ย บ่หาหมอหาหมด
สเตอร์
ขี้จะสเตอร์เบิด
ใช่แน่ เพื่อนเหงามาเคลื่อนนี่บ้างนี่นะ ยันหยาเกิดนี่ เพื่อนบ่อึดไปยันมันเบิดเหาะเนาะ
คุณแม่มาเชียร์ให้ชอกครับบื้อ
มื้อละมามื้อหนึ่งกับครึ่ง มื้อครึ่ง กินข้าวแล้วจนบ่ได้เซา เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นมาต่อเลยอยู่แถวนั้น
เยอะๆ
เอาไปอีกหน่อยหนึ่งเบิด
อ้าว งามแหละ งามแหละ งามแหละ
เฟืองห้ากระสอบ
มื้อ
เอามาอีกห้ากระสอบคือสิพอเนาะ
มื้อแดกของมื้อนี้นะ
จ้ะ
อันเฮ็ดกันแล้วมื้อนี้
เฮ็ดมื้อนี้ก็แล้วมื้อนี้
เอาเฟืองมาอีกมันก็แล้ว
สมพอจังดูมื้อนี้วันศีลพี่น้อง ศีลแปด
โอ้ย บักแตงก็ยังบ่ได้ปลูก
ดีนะยังบ่ไปหาเห็ดยามมื้อแลง
เป็นหยัง
ผีสิหลอกอีก
อ๋อ
คลิปนั่นน่ะ 12,000 แล้วพี่น้อง
จะไป
คลิปเก็บเห็ดผีหลอกก็อยู่ช่องเก่าเลย
จะไปมื้อ
โอเคจ้า สิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
โดยสบายดีครับ สวัสดีครับผม มั่นยืน มั่นยืนสู่คนเด้อครับเด้อ
โอ้ อันนี้คือมันเกลี้ยงออก
ขอให้ชุมเจ้าอายุมั่นพันปีหมื่นสี่ ให้ได้กินได้ฉี่ทานแล้วจึงค่อยตาย <laughs> เขาสิร้อน